เวลาเราไปทานน้ำพริกนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าต้องมีเจ้าลูกกลมๆเขียวๆวางอยู่ข้างๆจานเสมอ ใช่เลยครับ มะเขือเปราะนั่นเอง หลายคนก็อาจจะมองว่าอ๋อก็แค่ผักเครื่องเคียงธรรมดาธรรมดาที่เอาไว้เพิ่มความกรุบกรอบ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้อาจจะต้องคิดกันใหม่เลยล่ะครับ
เอ๊ะแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมทำไมเจ้าผักลูกเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยถึงได้อยู่คู่กับสำรับกับข้าวของคนไทยมานานมาก คือมันเป็นแค่ตัวประกอบในจานน้ำพริกจริงๆเหรอครับ หรือว่าหรือว่ามันมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่กันแน่ จะบอกว่าคำตอบนี่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังความธรรมดาธรรมดาของมันเนี่ยมะเขือเปราะได้รับการยอมรับว่าเป็นถึงสมุนไพรพื้นบ้านชั้นดีเลยทีเดียว ที่มีพลังซ่อนอยู่ แบบที่เราคาดไม่ถึง และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ มันไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อนะครับ เพราะมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่แหละ ที่ออกมายืนยันสรรพคุณของมันด้วย
เอาละครับ เรามาลองไปสำรวจเส้นทางของเจ้ามะเขือเปราะนี้กันหน่อยดีกว่า ว่าจากผักเคียงที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ย มันก้าวขึ้นมาเป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าได้ยังไงกันนะ อะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ข้างในลูกกลมๆเขียวๆนี่
คือถ้าย้อนกลับไปดูในภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อนเลยนะครับ เขาจะจัดให้มะเขือเปราะเนี่ยเป็นผักที่มีฤทธิ์เย็น แล้วก็มีรสขม หรือที่เรียกว่ารสขมเย็นนั่นแหละครับ ซึ่งคนสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าไอ้รสขมเนี่ยแหละคือตัวชูโรงเลย ที่ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย แล้วก็ช่วยปรับสมดุลต่างๆ ในตัวเรา ให้มันกลับมาเข้าที่เข้าทาง เอาละครับ ทีนี้เราลองข้ามฝั่งจากมุมของภูมิปัญญาไทย มาสู่โลกของวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่า มาดูกันครับว่าในห้องแลบเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ เขาไปเจออะไรเด็ด ๆ ในมะเขือเปราะลูกเล็ก ๆ นี้ แล้วมันจะตรงกับที่คนโบราณเขาว่าไว้หรือเปล่านะ
สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาไปค้นพบแล้วก็ต้องทึ่งเลยก็คือ ในมะเขือเปราะเนี่ยนะครับมันมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญมากๆอยู่ สอง ตัว ตัวแรกคือโซลานีน และอีกตัวคือฟลาโวนอยด์ครับ บอกเลยว่าเจ้าสาร สอง ตัวนี้แหละ ที่เป็นเหมือนขุมพลังหลัก หรือเป็นพระเอกของเรื่องที่ซ่อนอยู่ในมะเขือเปราะเลย
และนี่ครับ ประโยชน์ข้อแรกที่ต้องบอกว่าโดนใจคนยุคนี้แบบสุดๆเลย นั่นก็คือความสามารถในการช่วยลดไขมัน แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โอ้โห ซึ่งนี่มันเป็น สอง ปัญหาสุขภาพใหญ่เลยนะที่หลายๆ คนกำลังเจออยู่ตอนนี้ เรื่องนี้ไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือมากๆเลย จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่เขาตีพิมพ์ออกมายืนยันชัดเจนเลยว่า สารสกัดจากมะเขือเปราะเนี่ยมันมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลและก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานได้จริง ๆ
ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากเรื่องไขมันกับน้ำตาลแล้วนะ สุขภาพหัวใจกับความดันโลหิต ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มะเขือเปราะเข้ามามีบทบาทสำคัญเลยครับ เพราะว่าในตัวมันเนี่ยอุดมไปด้วยทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็มีใยอาหารสูงมาก ซึ่งสารอาหารพวกนี้มันทำงานร่วมกันเหมือนเป็นทีมเวิร์กชั้นยอดเลยครับ ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราทำงานได้ดีขึ้น
แล้วก็มีข้อมูลมาตอกย้ำอีกนะครับ จากงานศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เขายืนยันเลยว่าการกินมะเขือเปราะเป็นประจำเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้จริง ๆ เออ พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกถึงคำที่คนเฒ่าคนแก่ชอบพูดกันเลยนะครับ ว่ากินมะเขือเปราะกับน้ำพริกเนี่ยมันช่วยล้างไขมันได้ โห นี่อาจจะเป็นที่มาของคำพูดนั้นก็ได้นะ เป็นการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ
มาถึงคำถามยอดฮิตเลยครับที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้มากๆ ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะกินแบบไหนดีกว่ากัน ระหว่างกินดิบๆกรอบๆเลย กับเอาไปต้มไปใส่แกงให้มันสุก คำตอบก็คือ ดีทั้งสองแบบเลยครับ แต่ว่ามันเหมาะกับคนละสถานการณ์กัน
อ่ามาดูกันชัดๆเลยนะครับ ถ้าใครเป็นสายที่แบบอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระกับวิตามินซีแบบจัดเต็มสุดๆ การกินดิบคือคำตอบเลยครับ แต่ถ้าเน้นให้มันย่อยง่ายสบายท้อง หรือว่าสำหรับเด็กๆ และผู้สูงอายุแล้วเนี่ย การเอาไปปรุงให้สุกก่อน ไม่ว่าจะต้มหรือนึ่ง จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะช่วยลดปริมาณสารโซลานีนลงไปได้ทำให้ปลอดภัยแล้วก็ย่อยง่ายขึ้น
พอเรารู้แล้วนะครับว่าจะกินแบบไหนดี ทีนี้มาดูกันต่อเลยว่า แล้วควรจะกินแค่ไหนล่ะถึงจะพอดี แล้วมีเมนูอะไรเด็ด ๆ บ้างที่จะทำให้การกินมะเขือเปราะเนี่ย กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา
สำหรับปริมาณที่เขาแนะนำกันต่อวันนะครับ ไม่ต้องเยอะเลย เอาจริงๆ แค่วันละประมาณ ห้าถึงแปด ลูก หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือประมาณครึ่งถ้วยตวง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะได้รับประโยชน์ดีๆต่อสุขภาพ แต่หัวใจสำคัญเลยก็คือการกินอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็กินควบคู่ไปกับอาหารอย่างอื่นที่มันหลากหลายด้วยนะครับ ส่วนเมนูง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านนะครับ ก็มีให้เลือกเพียบเลย อย่างแรกเลยก็เมนูสุดคลาสสิกนั่นแหละครับ ทานสดๆกับน้ำพริกเลย อร่อย ได้ไฟเบอร์ด้วย หรือถ้าอยากได้อะไรสดร้อนๆคล่องคอ ก็เอาไปใส่ในแกงเลียงครับ เป็นเมนูบำรุงร่างกายชั้นดีเลยนะ หรือถ้าใครเป็นสายจัดจ้านหน่อย ลองเอาไปผัดกะเพราดูสิครับ อร่อยไปอีกแบบแถมยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ด้วยนะ
แน่นอนครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ แม้ว่ามะเขือเปราะจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเล็กๆ น้อยๆที่เราควรรู้เอาไว้ เพื่อจะได้กินอย่างปลอดภัยและก็สบายใจครับ หลักๆเลยนะครับ ข้อแรก อย่ากินเยอะเกินไปในครั้งเดียวครับ เพราะสารโซลานีนอาจจะทำให้ท้องอืดหรือคลื่นไส้ได้ ส่วนใครที่มีภาวะเลือดจาง ก็ควรจะทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับสำหรับสตรีมีครรภ์อันนี้ควรปรึกษาคุณหมอก่อนจะดีที่สุด และข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ย้ำเลยว่าห้ามเด็ดขาด คือห้ามกินมะเขือเปราะที่มันช้ำๆ มีรอยดำหรือดูแล้วว่ามันไม่สดครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วมะเขือเปราะเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ผักธรรมดาธรรมดาจริง ๆ มันเป็นพืชที่ปลูกก็ง่าย มีติดสวนครัวไว้ก็สะดวก แล้วพอมาอยู่บนจานอาหารของเราเนี่ย โอ้โห มันก็มอบประโยชน์ให้เราได้แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันใช่เลยคือ เขาบอกว่า ธรรมชาติสอนเราว่าของดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต
ซึ่งมันเข้ากับเรื่องราวของมะเขือเปราะลูกเล็ก ๆ นี้ได้แบบเป๊ะเลยครับ บางทีสุขภาพดีๆ มันก็อาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งเล็ก ๆ ใกล้ ๆ ตัวเรานี่แหละ
เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่การกินมะเขือเปราะนะครับ แต่มันคือการที่เราได้กลับมามองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่รอบตัวเราคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ ก็คือ ในมื้ออาหารครั้งต่อไปที่ได้เจอกับเจ้ามะเขือเปราะลูกกลมๆเขียวๆเนี่ย เราจะยังมองมันเป็นแค่ผักเคียงธรรมดาธรรมดาเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ